นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด ดอท คอม ท่านจะได้สปอตตัวจริง หลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้ว ขอบคุณครับ
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยมีหวังสิ่งใดตอบแทน
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน
ดอทคอม
น้ำใจไม่เคยขาดแคลน เราจิตอาสา
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก
องค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งกงจัดทำโครงการจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจวันที่
เดอะทิดดอทคอม
ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีณสวนเฉลิมพระเกียรติสระห้วยแก้วบ้านเขาแก้วหมู่ที่หนึ่งตำบลทุ่งกงอำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีหลักการและเหตุผลสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้จัดตั้งโครงการจิตอาสาพระราชทานขึ้นเพื่อสร้างความสมัครสมานสามัคคีของคนไทยทุกคนในการทำกิจกรรมสาธารณประโยชน์เพื่อพัฒนาพื้นที่ในชุมชนต่างๆให้มีความเจริญให้เกิดประโยชน์ต่อชุมชนอย่างถาวรโดยมีศูนย์อำนวยการใหญ่โครงการจิตอาสาพระราชทานตามแนวพระราชดำริสอย.เป็นศูนย์ควบคุมกำกับดูแลโดยศูนย์อำนวยการใหญ่โครงการจิตอาสาพระราชทานตามแนวทางพระราชดำริสอย.ได้มอบหมายให้กระทรวงมหาดไทยดำเนินกิจกรรมจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษารัชกาลที่สิบพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวโดยวันเฉลิมพระชนมพรรษาปี
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิดดอทคอม นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด ดอทคอม นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิดดอทคอม นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด ดอทคอม นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด ดอทคอม
สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตรงกับวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และถือเป็นวันหยุดราชการเนื่องในโอกาสเฉลิมพระเกียรติพระชนมพรรษาครบ เจ็ดสิบเอ็ด พรรษาและวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงระหว่างวันที่ สิบสองสิงหาคม
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด
สองพันห้าร้อยหกสิบหกเพื่อให้ประชาชนผู้มีจิตอาสาทุกภาคส่วนได้ร่วมแสดงความจงรักภักดีและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณเนื่องในโอกาสดังกล่าวดังนั้นองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งกงจึงได้จัดโครงการจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจภายใต้กิจกรรมทำความดีเพื่อชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ขึ้นเพื่อเป็นการแสดงความจงรักภักดีและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณในเดือนแห่งวันเฉลิมพระชนมพรรษาของสถาบันพระมหากษัตริย์สูงสุดของปวงชนชาวไทยวัตถุประสงค์
ดอทคอม นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด ดอทคอม
หนึ่ง เพื่อเป็นการแสดงความจงรักภักดีและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวและพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงสองเพื่อขับเคลื่อนโครงการจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจตามศูนย์อำนวยการใหญ่โครงการจิตอาสาพระราชทานตามแนวทางพระราชดำริสอย
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิดดอทคอม นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิดดอทคอม
สาม เพื่อสร้างความรักความสามัคคีการมีส่วนร่วมของคนในชุมชนจึงขอเชิญชวนประชาชนเข้าร่วมกิจกรรมโดยมีกิจกรรมดังนี้ หนึ่ง ปลูกต้นไม้และปล่อยปลาณสวนเฉลิมพระเกียรติสระห้วยแก้ว สอง ซ่อมแซมผิวจราจรและทาสีลูกระนาดบริเวณในเขตพื้นที่อบต.ทุ่งกง สาม ทำความสะอาดพื้นที่บริเวณสวนเฉลิมพระเกียรติสระห้วยแก้ว
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน